สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ ทดสอบการเอาชีวิตรอดจาก8สถานการณ์อันตราย คุณจะผ่านได้หรือไม่ มาลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณบังเอิญไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงชีวิต และมีโอกาสรอดเพียงน้อยนิด คุณจะตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แน่นอนว่าการตัดสินใจผิดเพียงครั้งเดียว อาจส่งผลให้คุณไม่รอดจากสถานการณ์อันตรายนั้นๆได้เลย วันนี้ทางช่องของเราจะขอพาทุกท่านไปตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายในรูปแบบต่างๆ มาลองทดสอบดูว่าคุณจะเลือกทำในสิ่งที่อาจทำให้คุณรอดชีวิตได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทดสอบกันเลยครับ คำถามข้อที่ 1 ถ้าคุณหลงทางในทะเลทราย คุณจะทำอย่างไร ระหว่าง ข้อ A เดินทางในตอนกลางวัน ข้อ B เดินทางในตอนกลางคืน หรือว่าข้อ C ขุดหลุมหาที่หลบแดดในทราย เฉลยคำถามข้อที่ 1 คำตอบคือข้อ B ถ้าคุณหลงทางในทะเลทราย คุณควรเดินทางในตอนกลางคืน เนื่องจากอุณหภูมิในตอนกลางคืนนั้น จะลดลงจาก 48 องศาเซลเซียส เหลือเพียง 15 องศาเซลเซียส ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการขาดน้ำและช็อกจากอากาศร้อน และช่วยให้คุณประหยัดน้ำได้ราว 3 ลิตรต่อวัน คำถามข้อที่ 2 ถ้าคุณติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง คุณจะทำอย่างไร ระหว่าง ข้อ A ถอดเสื้อออกมาพันศีรษะและใบหน้าเอาไว้ ข้อ B พยายามจุดไฟเพื่อให้เกิดแสงสว่าง หรือว่าข้อ C พยายามขยับตัวให้หลุดออกมาจากเศษซากให้เร็วที่สุด เฉลยคำถามข้อที่ 2 คำตอบคือข้อ A ถ้าคุณติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง คุณควรถอดเสื้อออก และนำมันมาพันปิดใบหน้าเอาไว้ เพื่อที่จะป้องกันคุณจากการสำลักฝุ่นควันที่เกิดขึ้นได้ คำถามข้อที่ 3 ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับปลาฉลาม คุณจะทำอย่างไร ระหว่าง ข้อ A กลับหลังหันและรีบว่ายหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ข้อ B ทำท่าทางขู่ให้มันกลัว ฉลามจะตกใจหนีไป หรือว่าข้อ C ค่อยๆขยับ ถ้ามันเข้ามาถึงตัว ให้ทุบไปที่ดวงตาและเหงือกของมัน เฉลยคำถามข้อที่ 3 คำตอบคือข้อ C ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับปลาฉลาม อย่าพยายามว่ายน้ำหนี เพราะคุณจะดูเหมือนเหยื่อ ให้เคลื่อนไหวช้าๆ ถ้ามันเข้ามาถึงตัวคุณ ให้โจมตีเข้าที่ตาและเหงือก เพราะถือว่าเป็นพื้นที่ที่อ่อนไหวที่สุดของฉลาม คำถามข้อที่ 4 ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับวัวกระทิง คุณจะทำอย่างไร ระหว่าง ข้อ A วิ่งเข้าใส่มันทันที ข้อ B นอนราบลงกับพื้น หรือว่าข้อ C ยืนนิ่งและขว้างหมวกของคุณออกไปจากตัว เฉลยคำถามข้อที่ 4 คำตอบคือข้อ C ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับวัวกระทิง อย่าขยับเมื่อมันเข้ามาใกล้ ให้ขว้างหมวกหรือชิ้นส่วนของเสื้อผ้าออกไปทางด้านข้าง เพราะวัวกระทิงจะวิ่งเข้าหาสิ่งที่เคลื่อนไหวก่อนเสมอ คำถามข้อที่ 5 ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับพายุทอร์นาโด คุณจะทำอย่างไร ระหว่าง ข้อ A ปีนขึ้นไปบนเนินเขา ข้อ B หาหลุมเพื่อเป็นที่กำบัง หรือว่าข้อ C วิ่งหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เฉลยคำถามข้อที่ 5 คำตอบคือข้อ B ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับพายุทอร์นาโด สิ่งที่คุณควรทำก็คือ หาหลุมกำบังพายุและนอนราบลงกับพื้น ใช้เสื้อผ้าและมือของคุณกำบังศีรษะของคุณไว้ คำถามข้อที่ 6 ถ้าผึ้งกำลังบินเข้าหาคุณ คุณจะทำอย่างไร ระหว่าง ข้อ A ซ่อนตัวในถ้ำ ข้อ B กระโดดลงน้ำ หรือว่าข้อ C ฉีดยาฆ่าแมลงสู้ เฉลยคำถามข้อที่ 6 คำตอบคือข้อ A ถ้าผึ้งกำลังบินเข้าหาคุณ การวิ่งเข้าถ้ำหรือที่มืด จะช่วยให้คุณปลอดภัย เนื่องจากผึ้งไม่สามารถมองเห็นในที่ที่มีแสงสว่างน้อย และจะทำให้มันสับสนได้ คำถามข้อที่ 7 ถ้าคุณต้องอยู่ในลิฟต์ที่กำลังตก คุณจะทำอย่างไร ระหว่างข้อ A กระโดด ข้อ B นอนราบลงกับพื้น หรือว่าข้อ C ยืนพิงกำแพงลิฟต์ เฉลยคำถามข้อที่ 7 คำตอบคือข้อ B ถ้าคุณต้องอยู่ในลิฟต์ที่กำลังตก การนอนราบลงกับพื้น จะช่วยกระจายแรงกระแทกไปทั่วร่างกาย และสามารถช่วยลดอาการบาดเจ็บได้ เพราะถ้าหากคุณยืน เข่าของคุณจะต้องรับแรงกระแทกที่ไม่อาจทนไหวได้ คำถามข้อที่ 8 ถ้าคุณตกลงไปในรอยแตกของน้ำแข็ง คุณจะทำอย่างไร ระหว่างข้อ A ตกลงมาตรงไหน ให้ออกไปทางนั้น พยายามดันตัวกลับขึ้นไป ข้อ B พยายามทุบน้ำแข็งให้แตกและเคลื่อนที่ไปหาฝั่ง หรือว่าข้อ C ถอดเสื้อผ้าออก เฉลยคำถามข้อที่ 8 คำตอบคือข้อ A ถ้าคุณตกลงไปในรอยแตกของน้ำแข็ง ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ ทางที่คุณตกลงมา น้ำแข็งส่วนใหญ่จะแข็งมาก พยายามคว้าขอบน้ำแข็ง และดึงตัวขึ้นมาจากน้ำ กระจายน้ำหนักตัวของคุณให้สม่ำเสมอ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ใครตอบได้กี่ข้อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ